สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปทำคลิปเที่ยวนะคะกับครอบครัวนะคะ ไปตั้งแคมป์กันค่ะทุกคน นี่อันนี้ฉันก็เป็นแม่นะคะเห็นไหม วันนี้ก็จะไปกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ มีทั้งลูกชายลูกสาวคุณพ่อน้องหมาน้องแมวแล้วก็ตัวฉันเองนะคะ รวมทั้งหมดวันนี้เนี่ยไปกันหกชีวิตเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เห็นไหมรถด้านหลังเนี่ยก็สามารถบรรจุได้ทั้งหมดหกชีวิตเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ แต่ว่าลืมบอกเห็นไหมเด็กๆเนี่ยเตรียมพร้อมกันมากเลย โอ้โหลูกๆ เตรียมพร้อมแบบสะพายกระเป๋ากันคนละใบเลยนะ เออคุณครับ แนะนำเสร็จหรือยัง ตอนนี้ผมหนักมากเลยเนี่ย ยกกล่องเสื้อผ้าของคุณเนี่ย เอ๊ะ คุณก็อย่าบ่นเลยนะ ยกยกไปเถอะนะกล่องเล็กแค่นั้นเอง เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน คุณคะ ฉันรู้สึกว่าเจ้าปีโป้เดี๋ยวมันจะตกรถไหมคะคุณ ดูสิคะคุณ มันยืนอยู่บนหลังคารถเนี่ยจะตกมาอยู่แล้ว โอ้ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เจ้าปีโป้น่ะมันเป็นสุนัขที่แข็งแรง ผมเลี้ยงมันตั้งแต่มันยังแบเบาะ เนี่ยยืนแค่เนี้ยสบายมาก ก็เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางเลยนะคะ เดินทางไปตามเส้นทางที่เรานั้นนัดหมายกันไว้นะคะทุกคน คุณคะ ทำไมฉันรู้สึกว่าทางมันไกลเหลือเกินคะคุณ นี่เรากำลังหลงทางหรือเปล่า เออ คือผมจะบอกคุณว่า ผมพาคุณมาผิดทางน่ะ อ้าว ตายจริง ตายแล้วคุณ แล้วเราจะทำยังไงกันดี นี่คุณ นี่เรากำลังหลงทางอยู่ใช่ไหมเนี่ย แล้วคุณจะขับไปไหน ผมไม่ได้หลงทางหรอกนะ ผมรู้ทาง แค่ผมจะบอกคุณว่าทางนี้มันจะไกลกว่าทางที่เรานัดหมายกันไว้น่ะ โอ๊ยตายแล้วคน อันนี้คือผิดทางของจริงเลย กำลังวนลูปอยู่ที่ช่องเขาเดิมๆ เพราะว่าเราลืมไปนะคะทุกคนว่าทางที่เราจะไปเนี่ยมันต้องเข้าอุโมงค์ <laughs> ก็ไม่เป็นอะไรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขับ เออแล้วก็คือลงล่างทำไมก่อน สู้ชีวิตปะ ก็สู้ชีวิตเหมือนกันนะทุกคน อันนี้คือไม่ได้ตัวละครไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรคือเรียวๆเลยทุกคนก็คือเรามาผิดทางนะ มันไม่ได้คือทางที่เราจะไปมันไม่ได้เข้าเขาแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้คือขนาดฉันเล่นมานานแล้วนะฉันยังลืมเลยนะว่ามันต้องเข้าทางนู้นทางนี้ ก็ไม่เป็นไรเราก็ขับออกนะคะทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในทางอุโมงค์เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเมื่อกี้เนี่ยมันเลยไปนะคะ แล้วก็ไปเข้าหุบเขาเฉยเลยงงกับตัวเองมาก ก็อันนี้ก็กำลังขับลงเขานะคะ ทุกคนโอ้โอ้รถจะพังก่อนจะถึงแคมป์ไหมเนี่ย คุณคะขับดีๆหน่อยได้ไหม ฉันกลัวว่าเจ้าปีโป้เนี่ยมันจะล่วงรถเอา โอ้ยเจ้าปีโป้มันไม่ตกหรอกคุณ ผมบอกแล้วไงว่ามันเป็นหมาที่แข็งแรง โอเค เย้ เราจะได้ไปเที่ยวกันแล้ว คุณพ่อคุณแม่คะ คุณพ่อหนูอยากเล่นน้ำค่ะ ก็เล่นได้ตามสบายเลยนะลูก เย้ ต้องขึ้นเขาไหมคะคุณพ่อ เอ้ย ไม่ได้ขึ้นเขาหรอกลูก ขับไปทางข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้เรามาถึงที่แคมป์กันแล้ว โอ้โห คุณพ่อคะ หินอยู่ข้างหน้าค่ะคุณพ่อ ใจเย็นๆลูก เราไม่ได้จะไปทางหินนะ เอาละ เดี๋ยวพ่อจะพาจอดรถ เด็กๆจ๊ะ ตื่นเต้นกันไหม ตื่นเต้นค่ะคุณแม่ จ้า มาลงก่อน เชิญลงจ้ะลูกๆ เชิญลงครับทุกคน ทั้งหมาทั้งแมวทั้งคนลงมาให้หมด เอาล่ะ เอมี่ เอ็มเจ แล้วก็คุณภรรยาที่รัก เดี๋ยวผมจะพาไปดูแคมป์ของเรานะ โอ้โห ตื่นเต้นจังเลยครับคุณพ่อ ใช่ค่ะ หนูก็ตื่นเต้นมากๆเลย ไม่ต้องตื่นเต้นลูก มีอะไรที่ให้เราตื่นเต้นมากกว่านี้ โอ้โห ไปไป คนที่นี่น้อยจังเลยนะคะคุณ นั่นน่ะสิ พอดีว่าวันนี้มันไม่ได้ตรงกับวันหยุดน่ะ เพราะฉะนั้นคนมันก็เลยน้อยแบบนี้แหละ ไหนคะคุณแคมป์เรา นี่ไงแคมปิ้งของเราเอง ว้าว คุณแม่ครับ ทำไมมันถึงเล็กขนาดนี้ล่ะครับ นี่มันเหมาะสำหรับนอนแค่สองคนนะครับคุณแม่ คุณแม่จองผิดเต็นท์หรือเปล่า เออ แม่ไม่ได้จองเต็นท์ลูก พ่อเขาเป็นคนจองเต็นท์ ลูกต้องไปบอกกับพ่อนะ มันก็มีอยู่แค่นี้เนี่ยเด็กๆ เอาล่ะไม่เป็นไร เรานอนกันได้อยู่แล้ว ให้หมานอนข้างนอก ให้แมวนอนข้างนอก เดี๋ยวคุณนอนข้างใน นี่คุณจะให้ลูก จะให้ลูกแมวสุดที่รักฉันมานอนข้างนอกได้ยังไง คุณนี่แหละมานอนข้างนอก เดี๋ยวฉันกับลูกๆ แล้วก็หมาเนี่ยจะนอนข้างในเอง เอ้า ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย เออ นี่เอมมี่ เดี๋ยวพี่น่ะจะพาเราเอากระเป๋าไปเก็บ แล้วเราก็มาสำรวจแคมป์ที่นี่ด้วยกันนะ ได้เลยพี่ เอ็ม เจ พาไปเลย มา ตามพี่มาเลยเอมี่ โอ้โห แต่ว่าแคมป์เราเนี่ยมันเล็กไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร ก็พออยู่ได้อยู่ โอ้โห เป็นไง พี่ เอ็ม เจ มันสวยมากๆเลยนะ ถึงมันจะเล็กไปหน่อยก็เถอะ เอาล่ะ พี่จองเตียงแล้ว เธอไปนอนด้านล่างนะ หรือไม่เธอก็ไปนอนในตะกร้าก็ได้ โอ๊ย จะบ้าเหรอพี่ เอ็ม เจ ก็นอนด้วยกันหมดนี่แหละ ไปเถอะเอมี่ เราไปสำรวจแคมป์ที่นี่กัน ไปเร็ว เอ้ย พี่เอ็มเจอย่าลืมปิดเต็นท์ให้แม่นะ เออ พี่ลืมเลย ไปไป เออ คุณแม่คุณพ่อครับ ผมขอพาน้องไปสำรวจแคมป์ที่นี่ได้ไหมครับ ได้จ้ะ ดูน้องด้วยนะ แล้วก็อย่าไปเล่นน้ำล่ะ ต้องรอแม่อนุญาตก่อนเข้าใจไหม ได้ครับ ได้ค่ะ ไปเร็ว โอ้โห พี่ชายฮะ พี่ชายชื่ออะไรเหรอฮะ
ฉัน ฉันชื่อว่าป๊อปน่ะ
พี่ป๊อปมาคนเดียวเหรอ
ฉันก็มากับครอบครัวฉันสิ นั่นแม่กับพ่อฉันอยู่ข้างหลังน่ะ แล้วนี่เธอก็มาแคมป์เหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะพี่ป๊อป เออพี่ป๊อปผมจะพาน้องสาวผมเนี่ยไปแคมป์ เอ้ยไปสำรวจแคมป์ พี่ป๊อปสนใจไปด้วยกันไหมครับ
ไม่ไปอ่ะ ฉันไปมาแล้ว เธอไปกันเลย แล้วก็ อย่าลงน้ำล่ะมันอันตราย
อ๋อโอเคครับ งั้นเราไปกันสองคนก็ได้เอมี่ พี่คนเนี้ยเขาไปมาแล้ว ได้เลยพี่เอ็มเจ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ลืมมองด้านหลัง งั้นเราไปสำรวจด้านหลังกันก่อนดีกว่า ด้านหลังมันคืออะไรนะ ไม่ได้ไปสำรวจเลยตั้งแต่เรามา โอ้โห ตรงนี้ก็มีแคมป์ของคนอื่นด้วยนะเนี่ย แต่คนนี้น่าจะมากับแฟนนะ มากันแค่สองคนเองดูสิ ใช่เลยพี่เอ็มเจ แต่ว่าเรามากับครอบครัวไง ตอนโตนะเอมี่จะพาแฟนมา โอ้ยเยนี่ ตอนนี้เธอยังเด็กอยู่เลยยังไม่มีแฟนหรอก นี่ไงห้องน้ำ เอาละเข้ามาสำรวจห้องน้ำกันดีกว่า โอ้โห ห้องน้ำนี่ก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะเนี่ย เห็นไหม ใช่พี่ สะอาดมากเลยอะ ดูดิ หรูด้วย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรูมากเลยเนาะ ใช่ใช่ พี่จองห้องนี้ พี่จะอาบห้องนี้ นั้นเอมี่จองห้องที่สองแล้วกัน โอ้โห มันกว้างมากๆเลยที่นี่ ตัวเราเล็กแค่นี้สำรวจไม่หมดหรอก พี่ว่าเราเอาจักรยานดีไหม เอาล่ะเอมี่พร้อมไหม พร้อมพี่เอ็มเจ งั้นเราไปกันเลย